ผมนาย bunthuad pakdeerakpong เลขทะเบียนนักศึกษา หกห้าศูนย์สามหกแปดสี่หนึ่งหกหก จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ วันนี้ผมก็จะมา present งาน Me-thing ของวิชา หนึ่งศูนย์หก sec แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับเอ่อก็คือการให้นักศึกษาเปรียบเทียบกับสิ่งของครับ ตัวผมเนี่ยครับจะเปรียบเทียบตัวผมกับพัดลมครับ คุณลักษณะคุณลักษณะของพัดลมเนี่ยครับก็คือจะเป็นการเอาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับเข้ามาในตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยจะปั่นเพื่อให้พลังงานความเย็นกับผู้ต้องการความเย็นครับ ผมก็เปรียบเทียบอย่างผมเป็น สอง ระดับครับ ก็คือ หนึ่ง พลังงานความเย็นที่ออกมาจากตัวใบพัดเนี่ยครับก็เปรียบเสมือนการแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่น การให้ความปรึกษาผู้อื่น คือตัวผมเนี่ยครับให้ความปรึกษากับคนอื่น หลายคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติ พี่น้องคนรู้จักครับ หลายคนเลย ก็คือทุกคนมาปรึกษาผมก็เหมือนลมที่ออกมาจากใบพัดก็คือคอยแก้ปัญหาให้ครับลำดับต่อมาก็คือตัวมอเตอร์ครับ มอเตอร์นี่คือมันร้อนครับ เมื่อมันปั่นเสร็จมันก็จะร้อน มันก็เปรียบเสมือนตัวผมก็ตรงที่ว่ามอเตอร์ร้อนหมายถึงปัญหาของผมที่ผมเจอเองครับ ที่ผมไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เปรียบเสมือนผมก็คือที่เวลาผมมีปัญหาเนี่ยครับคนอื่นคนอื่นจะไม่ค่อยมาช่วยตัวผมครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ ผมก็เลยเปรียบเสมือนว่าตัวผมเนี่ยครับเปรียบกับพัดลมได้ดีที่สุดแล้วครับ วันนี้ผมก็จบการ present เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ